บ้านก็สบายๆอ่ะพี่หนูปกติหนูอยู่บ้านหนูก็ขออนุญาต
<laughs> นะนะ เออน่ารักดี
สบายอะพี่
เออเออเออเอ่อแฟนคลับหลังๆนี้เอ่อก็แน่นอนว่าแฟนคลับของสุก็เดี๋ยวนี้ก็เอ่อเขาเรียก new normal กันแล้วเนาะเอ่อเป็นเรื่องของการใช้ใช้โซเชียลมีเดียพูดจากันแล้ว
จ้าค่ะ
แต่ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วท่านผู้ชม สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยแฟนคลับของสุนารี ราชสีมานี่สายเปย์เลยนะฮะ คือซื้อของมากำนัน สุนารีเยอะมาก ไปไปไปฟังครับว่าเธอเล่าไว้ยังไง ต่างกันกับยุคนี้ฮะ เชิญครับ
มีไหมฮะแฟนๆที่ ให้ข้าวให้ของคุณสุนารี
มีเยอะเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ก็ จะเอาแบบคนไทยหรือคนเทศแล้วคะ
โอ้มีทั้ง มีทั้งคนไทยคนเทศเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะคนไทยมีเอาอะไรมาให้หรือเปล่าเอาคนไทยก่อนฮะ
<laughs> คนไทยนี่นะคะส่วนมากคือเขารู้ว่าสุชอบพระ
เอาคนเทศก่อนไม่อยากรู้คนเทศก่อน
อ๋อ
เอาคนเทศก่อนก็ได้ฮะ
เป็นชาวอังกฤษนะคะ
มีชาวอังกฤษมาติด
ชาวอังกฤษแล้วก็ชาวฝรั่งเศสแต่ว่าชาวอังกฤษเนี่ยรู้สึกจะติดตามแบบ ทุกครั้งที่เขามาเขาจะตามเป็นเดือนเลยนะคะทุกวันแล้วแล้วก็เขาซื้อแหวนวงนี้ให้เป็นของขวัญ
ฮะ แหวนแหวนวงนี้
ใช่ค่ะ
ซื้อให้เลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยถ้าโทรศัพท์เข้ามาใกล้จะเห็นนะมีทับทิมแหวนทองมีเพชรเล็กๆอยู่
ฮะ
รอบๆนั้นด้วยแต่ไม่ทราบว่ามันจะจะจะเป็นมูลค่าสักสักเท่าไหร่นะฮะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
นี่มอบมอบให้แล้วก็ผมได้
ค่ะ
อะไรมานิดนึงซึ่งปรากฏแล้วแล้วทองเส้นนี้เหรอฮะ
อ๋อ
ทอง
สร้อยเส้นนี้อันนี้จากคนไทยนะคะ
นี่คนไทยเกทับด้วยฮะ
<laughs>
<laughs> ให้แหวนมาเกทับเป็นทองเลยนี่ทองหนักเท่าไหร่ฮะ
เส้นนี้ห้าบาทนะคะ
นี่หนักห้าบาทคนไทย
แล้วก็
รักมากกว่า
ปากน้ำรุ่นสี่องค์หนึ่งติดมากับสร้อยด้วย
หลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นสี่
ค่ะ
นี่นี่นี่คือสำหรับท่านที่เป็นเซียนพระนะฮะรุ่นสี่ตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ราคาเช่าโดยทั่วไปฮะ
ตอนนี้ก็เป็นหมื่นนะคะแต่ไม่ทราบว่ากี่หมื่นเหมือนกันเพราะว่าเรื่องราคาสุไม่ค่อยได้สนใจส่วนมากจะ คือให้ได้พระไว้ก่อนสุก็
ฮะ
นี่
สบายใจ
ให้ได้พระมาก่อนก็สบายใจ
<laughs> แต่แน่ๆก็คือตอนนั้นนะมีฝรั่งจีบตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ นี่คือฝรั่งฝรั่ง
โอ้พี่หนูสายหนูสายฝอตั้งแต่สาวๆพี่จริง
สายอะไรนะ
สายฝอสายฝอ
สายฝอฝอฝาที่แปลว่าฝรั่งนะนะฮะใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็น่ารักดีเนี่ยสายฝอจริงๆนะฮะปัจจุบันนี้ก็มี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 ผอเป็นฝอแล้วฮะ
<laughs>
<laughs> เนาะก็ก็เนี่ยเนี่ยนี่คือสเปคฝรั่งจริงๆเลยตั้งแต่ สาวๆเอ่อก็สวยนะฮะแต่ในปัจจุบันนี้ก็ก็นะฮะ
ก็ ก็ ก็สมวัยแล้วพี่ห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่แล้วค่ะพี่มันก็นะตามสภาพไม่อยากไปอะไรมันเยอะช่างมันเถอะ
เออเออ